ว่าด้วยเรื่องการแก้แค้นของแต่ละคนน่ะเหรอ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมลิงมันถึงเดินมาเหมือนมันรู้ว่าผม warp อยู่ตรงนี้ ทั้งที่กำลังเสริมของฝั่งตรงข้ามอยู่ไกลมาก แต่ทำไมลิงถึงกล้าใส่สุดผมขนาดนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูต้นเหตุของความแค้นของเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร ในขณะที่ผมกำลังเคลียร์ creep กลางช่วยโทเรนแบบชิวๆ สายตาของผมนี่ก็เหลือบไปเห็นแพนด้ากำลังดวลกับลิปโป้อยู่ และวูคองก็เข้ามาแจมใน fight ผมจึงใช้โอกาสนี้ในการ kill วูคอง และใช่ครับผมเป็นคน kill วูคองได้ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ไวโอเลตคนดีคนเดิมกลิ้งหน้าไม่สนใจโรมมิ่งเลยโดนลิงส่งไปคุยกับรากมะม่วง และนั่นแหละครับผมเลยส่งลิงกลับบ้านเก่าไปนอนเฝ้าพระอินทร์ช็อตนี้ก็ยังเป็นไวโอเลตคนดีคนเดิมที่กลิ้งหน้าไม่สนใจว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมองหน้ายังไงกลิ้งหน้าใส่วีล่าประดุจว่าชีวิตข้าจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วนั่นแหละครับลงไปคุยกับรากมะม่วงก่อนเพื่อนก็ยังดีที่ช็อตนี้ผมกู้สถานการณ์กลับมาได้เก็บ triple kill มาได้และลิงก็โดนผม kill อีกรอบหนึ่งมันทำให้ความแค้นที่ฝังอยู่ในใจลิงเริ่มปะทุขึ้นและในขณะที่ผมเคลียร์กลางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฝั่งตรงข้ามมีกันถึง4ตัวและฝั่งเรามีแค่ทูเลนตัวเดียวเมื่อฝั่งตรงข้ามเห็นว่าผมโดนซีซีจาก ulti ลาวิวเลยจะใช้โอกาสนี้ส่งผมกลับบ้านเก่าไปนอนเฝ้าพระอินทร์และจังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าตาย นั่นแหละครับผมยังไม่ตายและช็อตนี้ก็เหมือนเดิมครับไวโอเลตคนดีคนเดิมกลิ้งหน้าจะฆ่าลิงประดุจดังว่าเพื่อนข้ามี5คนแน่จริงมันก็เข้ามาช็อตสุดท้ายก็หนีไม่พ้นไวโอเลตคนดีคนเดิมกลิ้งหน้าหวังจะเอาป้อมสุดท้ายก็โดนแพนด้าย่ำกระหม่อมลงไปคุยกับรากมะม่วงแต่ยังดีที่ช็อตนี้ฟลอเรนติโนกู้สถานการณ์กลับมาได้ส่งทาร่าและแพนด้ากลับบ้านเก่าไปนอนเฝ้าพระอินทร์จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายถึง5ตัวแต่ว่า creep นั้นอยู่แสนไกลเพื่อนเลยบอกให้เราถอยบวกกับลิกเตอร์มีเลือดน้อยด้วยและลิงก็กำลังเกิดพอดีผมเลยจะ warp กลับบ้านเพื่อกลับไปเติมเลือดแล้วมา fight ต่อและแล้วสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในขณะที่ผมกำลัง warp กลับบ้านแบบชิวๆสายตาทั้งสองข้างของผมเนี่ยก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่นแหละครับลิงมันรู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้แต่เรื่องนั้นมันก็คงไม่สำคัญสำคัญที่ว่าผมจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ไปได้ยังไงจังหวะนี้ผมคิดว่าผมคงไม่รอดแน่ทุกคนก็คงคิดว่าพี่ก็ไม่รอดเหมือนกันใช่ไหม พี่ว่าลิงคงนอนไม่หลับไป3วันช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าตายทุกคนว่าพี่จะรอดจาก ulti ลาวิวไหม
Huh? Huh?